อีกคลิปของ วันพุธที่ 4 กันยายน 2567 พี่น้องครับ Toy Kuwan อยู่ ที่สระน้ำสุสานชาวไทยเชื้อสายเวียดนามแห่งประเทศไทยจังหวัดสระบุรี ด้วยเหตุผลต้นไม้มันเติบใหญ่มันบังหมดเลย <laughs> พี่น้องดู พี่น้องเห็นเขาไหมครับ เห็นหมอกลง ตามไหลตามเขาไหมครับนี่โอ้โห บรรยากาศพี่น้องดู อะไรมันจะขนาดนี้ครับนี่ อุ้ยผมเห็นแล้วผมยอมรับเลยว่า โคตรมีความสุขเลยที่ มีส่วนร่วม ในการสร้างสุสานครั้งนี้ให้พี่น้องเกี่ยวบ่าวลูกหลานบาโค มีที่ฝังกายในยามจากโลกนี้ไป วันนี้ Toy Kuwan ถ่ายคลิปด้วย เห็นพี่โหมดเดินออกกำลังกาย เห็นพี่ใหญ่เดินออกกำลังกาย Toy Kuwan คิดถึงหมู่บ้านวัฒนธรรมเลย อยากให้มี เพราะว่าผมเชื่อว่าพี่น้องเราหลายคนอยากจะ มาพักผ่อน อยากจะมาออกกำลังกายที่นี่ เรียกว่า มาแสดงความเป็นเจ้าของที่นี่ ผมเห็นพี่โหมด ผมขออนุญาต ถ่ายคลิปพี่โหมดว่า เป็นยังไงการออกมาเดินออกกำลังกายมีความสุขไหมครับพี่โหมด พี่โหมด
ก็ มีความสุขครับ ทุกครั้งที่ผมได้มาสุสานและผมสบายใจ
<laughs>
เหมือนกับพระที่นั่ง ภาวนาจำศีลตัวผมมาทีไรก็จิตใจผมจะโล่ง จิตใจผมจะโล่ง
ครับ
คล้ายๆว่าสุสานเนี่ยเป็นสมบัติของพวกเรา
ฮ่า
อายุพวกเราเนี่ยนับวันนับถอยหลัง
<laughs>
แต่เรามาเห็นจุดนี้น่ะ ผมอยากจะบอกให้พี่น้องเราว่า ผมมีความภาคภูมิใจมากที่สุดคือ ได้มาจุดนี้แล้วมันสบายใจ
มีความรู้สึกว่า มันเป็นสมบัติของลูกหลานบาโคทุกคนทุกคนเป็นเจ้าของทุกคน
สบายใจ ทุกคน
มีสิทธิ์ใช้แบบไม่ต้องเกรงใจใครใช่ไหมพี่โหมด
ไม่ ต้องเกรงใจอย่างไอ้หมวดมานี่ไม่ต้องเกรงใจไอ้ตายเลย
<laughs> พี่โหมดบอกว่ามานี่ไม่ต้องเกรงใจใคร อยากเมาอยากอ้วกอยากอะไรอยากนอนได้หมด ไม่ต้องเกรงใจใคร เพราะ เป็นสมบัติของลูกหลานบาโคทุกคน
สมบัติ ของ ลูกหลานบางโฮเรา
ฮ่าไม่ว่าแต่พี่โหมดทุกคนมาใช้ได้ใช่ไหมครับพี่โหมด
ได้
ฮ่าเห็นไหม
รวยหรือจนมันก็อยู่ที่จุดนี้แหละครับ
<laughs> มาตัวเปล่าไปตัวเปล่าใช่ไหมพี่โหมด
มาตัวเปล่าไปตัวเปล่า
<laughs>
แต่ ผมบอกให้พี่น้องทุก ผมพูดออกจากใจผมนะ
ครับ
บางครั้งชีวิตของคนเราน่ะ อยู่บ้านมันหงุดหงิด
<laughs> พี่
มาสุสานที่ไรจิตใจมันโล่งทุก
<laughs> พี่โหมดบอกว่า ทั้งชีวิตพี่โหมดปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ประมาณ67
พี่โหมดบอกว่าทั้งชีวิตสร้างตัวมาจนอายุ 67 แล้ว ส่วนชีวิตส่วนที่เหลือ ให้กำไรชีวิตด้วยการมา มีความสุขกับบรรยากาศ ที่สุสานที่เป็นสมบัติของพวกเราพี่น้องดูครับนี่ พี่น้องดูครับ โอ้โหอยากให้พี่น้อง มาเห็น แล้วมาอยู่บรรยากาศกับ Toy Kuwan พี่น้องดูครับ นี่สระน้ำ อันใหญ่โตมโหฬารของพวกเรานะครับ
โน่นเขามีไอ หมอกกำลังจะเคลื่อนที่มาแล้วนั่นเขานั่น
พี่หมอ เดี๋ยวผมขออนุญาตขยายพี่น้องดูนะครับ พี่น้องเห็นไหมครับนี่
เขานั่นน่ะหมอกกำลังจะเคลื่อนมาแล้ว
น่ะ พี่น้องเห็นไหมครับ องค์พระใหญ่อยู่วัด ป่าบำเพ็ญธรรมพี่น้องเห็นไหมครับ เห็นบรรยากาศพี่น้อง ผมพูดบ่อยมากเลยที่นี่เหมือนบรรยากาศเหมือนกับเขาใหญ่เลย เพราะว่ามันห้อมล้อมด้วยเขาอากาศออกซิเจนมันโฟลว์มากเลยพี่น้องดูครับนี่ โอ้โห อะไรจะขนาดนี้ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งลี้ลับไม่โดนบันดาล ให้เกี่ยวบ่าลูกหลานบาโคเรามีที่แห่งนี้ได้หรือ โอ้โห ยอมรับเลยว่าพี่น้องดู เห็นน้ำเห็นสระน้ำอย่างใหญ่โตมโหฬารเห็นที่ใช้สำหรับฝังกายพี่น้องเรา Toy Kuwan โคตรมีความสุขเลยครับยังไงคลิปหนึ่งมี5นาที ตอนนี้4นาทีเกือบ5นาทีแล้ว ขออนุญาตส่งคลิปให้พี่น้องเห็นถึงบรรยากาศ สิ่งแวดล้อมที่สุสานชาวไทยเชื้อสายเวียดนามแห่งประเทศไทยจังหวัดสระบุรีนะครับ Toy Kuwan รายงาน สวัสดีครับ สวัสดีครับ